สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับสองแม่น้องนิต้า มื้อนี้เฮาก็ไปไล่เวียกไล่อย่างเลยแต่ว่าสลิงกะทาย เฮาก็สิมากินเสสวนเนาะมื้อนี้
บ่าวายกับจอนกับอันนั้นแล้วแหละเมียนเฮือนให้ล่ะ
กินสามคนสามสาว
จักหน่อยลูกเอ้ยมา
แมนแมนเออนะเฮาคือกินก่อนลูก
เพิ่นกินแล้วแหละเด้
เออเพิ่นกินแล้วเลยเนาะ
จะรอนงามเนาะเดี๋ยวนี้
แม่น
อื
จะไปเปลี่ยนสีผม
ม จะหน่อยก็เตรียมถั่วเตรียมบวง
แมนสบายดีเด้
เออ
อ ออกก็นอนนี่เนาะ
เอาออกก่อนก็ได้
เยอะ งามขนาดเนาะคือผู้สาวผัวบ่อยู่แหละสลองอย่างใหญ่เนาะดีใจแล้วผัวบ่อยู่
อ่า แม่นสลอง สลองผัวบ่อยู่อยู่กับซ้ำบ่อยู่ผัวกับบ่แม่นสิอยู่นำกัน
จมอีกแหละ
พูนอยู่ห้องสตูพูน
เฮ็ดจั่งใดคนมีศัตรูเนาะ
อืม
จักหน่อยเอื้อยก็มีสตรีคือกัน
ถูกก่อน เฮาก็สิเตรียมกินเสสอกเสสวน
เยอะ
สามคนแล้วก็สิเมียนเฮือนหน่อยหนึงเพราะว่ามื้ออื่นเอสุดก็มา
เช้าใส่นี่สาว
มื้อนี้เอสุดมาก็สิพาไปสุด
ทุกอย่างเนาะ
แต่ว่าไอ้ไว้แล้วก็เมียนไว้หลายเลยแหละ
แม่น
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ผู้บ่าวเมียน
ยังล้างห้องนอนห้องน้ำ
ยังแต่ล้างห้องน้ำปูเสื่อใหม่
บิ๊กกับ คำสีไปส่ง
ไอ้ไมโคร
ไอ้ไมโครอยู่อุบล
ราชธานี
เพราะว่ามื้ออื่นหันเราสิขึ้นยนต์มื้อนี้ที่24เราขึ้นยนต์ไปประมาณ4โมงแหละแต่ว่าเขาสิไปมื้ออื่นก็ย้านบ่ทันหั้นนะ
อือหือ
ก็เลยไปมื้อนี้
มาโถ ต้องแสบขนาดเนาะ
คนบ่
น้ำก้อนหั่นนะเอาลงเหรอบ่
คนบ่หรือ
คนคนคน
อันนี้โอ้ เออแล้ว
เดี๋ยว
คนให้กินแน่หั่นนะ
ไปซะ แล้วไปซะ น้ำก่อนไม่ใช่ซอหน่อย
แล้วก็เขาไว้ในอันนั้นพู
เออเออ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวสิไปเอาหมอเอาหยังก่อนติใส่สาคนสิวะ ใส่ หมอ ปักโศกปักเสียบ
เอาลูกชงน้ำสูตรเขาใส่ซอย
จังเลยแล้วเอาก็สิเมียนเฮือนเมียนซ่า ล้างห้องนอนห้องน้ำให้แน่มีคนมาช่วยมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ไหวแล้วก็เมียนหลายเติบเลยแหละ
น้ำเหมียนหน้าบ้านเด้
เฮาก็ยังอยู่ในเฮือนอีกหน่อยนึง
น้ำสีด่างห้องน้ำ
ซุ่มออกซุ่มเข้าได้เนี่ย
เออ
เพราะว่า
แจวหานี่แซ่บแซ่บเลย พอมักแจว
คนมากขึ้นมา
อืมตัวนี้เป็นอันนั้น ตัวนี้เป็นสามสัน
เขาสื่อเสริมอ่ะ
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เสื้อห้องไห้
เสื้อห้องไห้ ที่ตาวันดาก็อันนั้นเบาเป่าไปหับ
เบิดเนาะ
เพราะว่าไปล้างรถอีหยังเด้รถมันเปื้อนมือไปหับไอ้สุด
สิรับแขก
มันเปื้อนหลายก็อีต้นแขก
รับแขกหลายเนาะ
แมน
แม่นช่วงนี้หับแขก
เขาก็ต้องล้างให้มันสะอาดนะ
แม่น
ครับแขก
ไปเฮาเกี่ยม
มื้อนี้อยู่กันสามคนนะทุกคน
หันแหละ
เงาเงียบเงาขนาด
ยังอยู่สตาสิมาอยู่กับอันนั้น
แมน เบาเป่าเพราะว่าเพิ่นไปหับบ่ทันได้มา
แม่น เพิ่นไปกินลูกชิ้น
เดี๋ยวไปขนาดเนาะ
ถึงใจสตาร์เด้อหั่น
จะแวงเอาซะ
แซ่บแซ่บเจียวหั่น ถ้ามีเราสิบ่ได้ถ่ายแหละ ก็เลยถ่ายซะมีแนวถ่ายก็เลยถ่าย
อืม แซ่บขนาดนี้
แม่น
เบิ่งขนาด
เบิ่ง
ซีมบ่นะ
แป้วหมอที่แม่
บ่จะหน่อย
ยังหันจะซื้อเพิ่มอีกบ่คะ
แม่น
โอ้เลย นี่ก็ยังสิกินบ่เบิดดอกนี่
สิบ่หมดดอกสาว ไปแฮง
เอ้าบ่แม่นทำอิฐเข้าใจว่าจอนกับไอ้วายสิกิน
เอายา
โอ
น้ำเด้
้
แล้วมาข้าวนึงมาผัดบ่เห็นบ่เพิ่นบ่เพิ่นหาก็ตอบว่าบ่ได้กิน
นี่เชยเนาะ
แม่
แบบนี้นี่คิดว่ามีแต่แบบนี้แหละ
ใช้อันนั้น
ชุดหนึ่งก็หาพันนะ
อืม
บ่ฉัน115,000
โอ้
เฮ้ยเฮาซื้อเสริมอ่ะ พอซื้อ
ทำไมสิเกียมนะมัวแต่ซอย เบิ่งขอไปหาหมอแดงก่อน
พักเข้ากับเมียนต้มมีคอยเอาไว้อยู่เทิงอ่ะเน่
ปิดไว้ก่อนสาว
สั่นเทิงอ่ะสาว นี
เดี๋ยวหน่อยเด้อ่
อาหารของเฮา นี่อู้จุกร
เยอะ
<laughs> มีหันเสียงเป็นอีก นี่ แล้วก็มีเป๊ปซี่อีก ซ้ายบอซ้ายกับยูเทิงคือกัน
ตอนนี้เราก็เอาสีลงไปแล้วก็ ตีนไก่
กินตีน
โอ้เขาจักแล้วว่าเป็นยังจึงเงียบ ย้อนนี่ตาว่าหน้าบ่อยู่
จักหน่อยจักหน่อย
ลูก
เออเป็นเงียบเหรอจังหวะ
แม่น เฮาต่อซ้ายเฮาบ่อยากต่อซ้ายเนาะเฮาก็เลยเอามาไกลๆกับอันนี้ อันนี้มันปลอดภัยกว่าเฮาต่อซ้ายได้เพราะว่าเขาเคยเรื่อยๆนะ
เพราะว่าตัวนั้นกระแสไฟมันสายไฟมันแห้งคอยความแห้งมันคอยแต่สายไฟตัวนี้หันมันใหญ่แต่มันมักดูด
ต่อ แม่น แม่นสายไฟตัวนั้นตัวนี้มันแห้งและตัวนั้นสายไฟมันแห้งมันบ่พออะนะ
อือหือ
ไฟมันบ่พอ
เป็นตาแสบเนาะ คนน่ะนะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
พี่เลือกแท้ซะพ่อผัวบ่หนีห่าง หนีบ่ห่างเหิน
โอ้โอ้โอ้หันเห็นแล้วบ่หยองหันมันเป็นแนวนั้น
โอ้ย <laughs> เอ้
หยองลายแหละมันก็เลยเป็นจังซั่น
ย หย่องบ่ได้เว้าบ่ได้เนาะ
อู้คือมาเอาถ้วยมาหลายแต่สาว
เอาฮอตแบงแก้วดิแม่
โอ้
ถ้วยเฮาบ่ทันเก็บมาแล้วเนาะตัวมื้อวานนี่น้องว่าสิล้าง น้องว่าสิล้าง
อันนั้นดี
ล้าง
ไว้แล้วล่ะเลยดิ
อีหลีบ่
ยังน้อยหนึงแล้วอะ แล้วล้างเลยเราเอามากองไว้
โตขาบสาวหันแม่นน้องล้างแล้วผัดโตขาบมื้อวานนี่ตอนแรกหันนะมันร้อนแดดแห้งก็เลยบ่ทันได้ล้าง
แม่น บ่ยากบ่ยาก จะได้กินแล้วจังล่ะ
เย้
ขากล่องจะมาจากกิน
บ่มีอันนั้นเด้กระโตสายไฟเด้
เออเอาตัวหันก็ได้
ว้าโธ่
เอาของเจ้านะต่างของเจ้า จะทายมาหรือว่าเตเว่น
บ่แล้วกำลังถ่ายแล้ว
ป้าโธ่
มีรถสิบ่อยถ่าย
ถ่ายแล้วเอาอยู่
ใส่เลยบ่พักผู้สาว
ให้ทุกไป
ย่าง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  ใส่ไข่ได้ไหม
ใส่เลยบ่ไข่
โดย ใส่สองหน่วยเด้อเฮ็ดคือสตาร์อุ้ย
หน่วย
ร้านได้กินน้อยเดียวหนึ่งไข่สี่หน่วยเท่าน่ะ สี่กับสองจานกินน้อยเดียวหนึ่ง
อันนั้นนะเท่าหน่อยไปเอาให้ข่อยแหน่
เขาเศร้าได้ดิ หืม เอาหยัง
ของต่างกล่องอยู่อันนั้นหั่น
โอเค
อยู่ของสตูค่ะ
จ้า
เออลืมซื้อเจียที่สูมาเนาะ
เบื่อดัสมอเจียสุ
แม่นบ่เห็นต้องได้ซื้อแล้วมื้ออื่นพอแขกมา
ยังแต่เจียห้องน้ำ
ดูก่อนแม่
กว่าซื้อมาเมียนซื้อมาเมียนเครื่องแพ็คบอกก็จะเอิ้นเครื่องแพ็คป้า
สามสารใช้เลยว่าสามสารด้วยเขากินตัวนี้หมดก่อน
เฮาลวกเอาแม่
เออ
สามสันกับอันนั้นเฮาใส่สามสันใส่เลยก็ได้จะครึ่งหนึ่ง
โอ้ไม่นี่คิ้วเนาะ
แม่น
ใช้แม่อันนี้คาต่างกล่องบ่เห็นเลย
ป้าโธ่
เขาไลฟ์สดเขาไอ้ไหนเลย
โอ้ ซูมขนาดนั้นเนี่ย
โอ้
โอ
ย้
ซูมคนเฮ็ดกินป้า
อื ม
อืม
ตาเสบเห็นบ่สาว
บ่แม่
บ่เห็นก็
ฮักกับพี่ก็ดอน
บ่เห็นก็เป็นหยัง
นี่เห็นแต่นี่นี่
โอ้ยมันติด
แต่ว่าขามันบ่เห็น
เออมันหักแล้วซะ
เห็นแต่หัวมัน โอ้ยบ่ยากดอกถือเอาก็ได้
ใส่มือเด้อ
เออกินก่อนก็ได้น้องน้อง
เปลี่ยนกันถือ
น้องบ่กินก็ได้น้องเห็นเอื้อยกินน้องก็มีความสุข
ยังสิบ่กินเลยนั่น
น้องเห็นเอื้อยกิน
ถ้าถาซุกเขาก็จะไปปรุงใช่ไหม
เกรงใจ
น้องเห็นเอื้อยกินน้องก็ดีใจ
บ่เขาสิตั้งอยู่หั่นก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
บ่นะก็จะถือให้ดอก
บ่นะเขาอยากกินน้ำกับน้ำกันกับเจ้าสามคนมันจะงาม
บ่นะ โอ้ มันบ่เบิ่งขอหาอีกก่อน
เล่นเล่นไว้บ่คักเนาะ
มันจะงาม
บ่เฮาไก่เฮาเอาธรรมดาก็ได้
เอออันนี้อยากให้เห็นอาหารเบิดเด ป้า
ใส่เลยได้พักนี่
อืม อืม
อืม
อืม
เออดอนตัวนี้มีแต่ต่ำๆเออนี่ก็ได้เนาะ
อืม
ตั้งอยู่เท่านี้เนาะ
ตัวตามหันมีเออนะ
เออนะโอ้โหเด้
ของน้องนะ
อืม
ซื้อมา
มามาขอสิตั้งสลิง
อืม
อื
ตั้ง
ม
มันสิสุกแล้วก็เอาไป
อ่ะ
นั่งกิน
หยุดก่อนก็ได้มันจะกอง
ข่อยหันอยากกินซ้ำ
โอเคทุกคนตอนนี้ สุกแล้วสุกแล
ยอ้มันเลยซะ
ว มามาย่อมาจ้ะแม่
ได้เลยเนาะ
อืมสุกแล้วแหละ
ได้เลยเนาะสลิง
สลิงสลิงบ่
ได้
สลิงจะมานั่งอยู่ที่จะบ่บังกล่อง
โดย บ่ของไอ้ดอน
ข่อยกดแล้ว
ที่บอก
เอ้าก็นั่งน้ำกัน
จะนั่งนี้ก็บ่ร้อนเพราะว่าเฮาบังกล่องเด้เฮาต้องกินจังซี่
เออ
เอา ถือตังมาซื่อๆ
โอ้ น้อยหั่นนะ
เอาหน่อย
หาย หายเลยอยู่เนาะ
พอลงนี่พอดีบ่ได้กินนะนี่
คอยได้ไหม
สะดุด
เขาเจ้าบ่ฮักข่อย
มันสิตักเจียว
ว้าว ว้าว น้องอยู่สนคน
เอาจงไว้ไอ้เป้าเดี๋ยวจับน้ำกันเด้อสองคนเจ้าเด้อ
โอเค
เอานี่ เดี๋ยวไว้ให้ไอ้เป้า
อันนั้นตี้
ยังวะ
ลองจับบวงให้ข่อย โอเค
จับบ่ให้เอื้อยเนี่ย
ก็สิหัวดอกสลิง ตลอดได้เอิ้น
จับบ่วงให้เอื้อยแดงเขาวะ
ยับมาพี่
เจ้าเราก็เซียว เจ้าก็ได้เป็นเซียวกันนะเห็นบ่
ย่อขึ้นให้แน่หูหนึ่งวะ ย่อขึ้นให้แน่หูหนึ่งวะ
สิบ่ขวมบ่สลิง
บ่ขวม
โอเค โอเค ข่อยย่านมันอ่อนลงอ่อนลงนะ
โอ้โกย
โอ้ย เสียบเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้
ยับนะตี้พ่อแม่พี่น้อง
สามสาวพากินเนาะ
แม่
เออ
สามสาวพากินพาสวบ <laughs> อีสานพาสวบติ
โอเค โอเค บ่เป็นหยัง เพราะว่ากูก็อยู่หลัก 10 ปลายคือกัน พอดีแหละ เดี๋ยวแล้วมึงเช็คเบิ่งให้ แล้วก็กวดเบิ่งให้แหน่
สลิงเว้าบ่คือเนาะ เวลาเพิ่นเว้าหมู่กูเนาะ บ่คือหั้นนะ เว้านำหมู่ เพิ่นเคยเว้าม่วนนะ
ลูกเอื้อยบ่อยากเมือ เฮ็ดจั่งใดเนี่ย เขาอยู่โรงเรียน
เนาะ
เขาอยู่เฮือนไอ้เป่าหั่น เขาบ่มาเมือ
บอกด้วยว่า
อ้ายก็อยู่กับเขาเจ้าก่อนก็ได้ กินแล้วติข้าว
สิจ่งมาให้อยู่ สิยังอยู่ มาเด้อ นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ ข้าวเช้ากันบ่ดอก
แม่น
อื้อหือ
เสฉวนเสใจ
เดี๋ยวมันสิพาไปจอยเนาะ กินข้าวคาบเดียว
บ่ได้ นี่กินข้าวสองคาบสามคาบแล้วมื้อเช้านี้ก็กินกับเอื้อยปุ้ย
เจ้าก็ได้กิน ขนมขนมหยัง
เพิ่นกินขนมอันนั้นเด้ ขนมอิหยังวะเขาเอิ้น
แซ่บเด้
ตีนไก่ สุกอยู่บ่ตีนไก่
เปื่อยอยู่ สุกแต่บ่ทันเปื่อยคัก
เลยนะ
แบบนี้ล่ะ คือลองซดน้ำก่อน
นัวนะ
นัวนะ แต่ไข่
เขากินเสฉวนบ่ได้เคยซดน้ำเทื่อ
จับ
แซ่บเด้
ผู้ดีเขากินคำเล็กๆ เขาว่าแค่นี้
เป็นน้ำ เป็นน้ำหิวข้าวนะ
กินยามหิวนี่แห้งแซ่บ
แต่ว่ามัน เขากินพอ เขา คันได้ไว้ กับจอนอยู่กินน้ำแห้งเป็นตาแสบเขากินเป็นตาแสบขนาด
เขากินเป็นตาแซ่บ
แม่น กินกินหลายกว่านี้กินเป็นตาแสบนะ
คือมื้อนั้นเด้เขาตำบักตำหยังตำบักทั่วแล้วก็ทอดไข่มื้อเฮากินเลิกๆในซาลิง ผ้าเลียวนะ
อื ม
ไม่ได้บุกิโลนะ
อืม
เขาว่าเขาขออีก30 นาทีเขาสิมา
ไปเอาพักเลยนะ
อืม ก็ดีเลย ได้อย่างเดียว เราจึงเฮ็ดเวียกเฮือนสบาย มันเฮ็ดเวียกอยู่ใช่ปะ
นอกสิ
แซ่บๆเจียว
แม่น ตะกี้หันตอนไปกินตอนหันทำอิฐข้อยกินทำอิฐไปกินอยู่ห้าน ตะกี้เขาเฮ็ดแรงกว่านี้ได้ดอนแบบเผ็ดแดงหั้นนะอย่างนี้เดี๋ยวเขาลดลง
แม่น อืม
มันแพงเนี่ยคือกันทุกอย่างมันแพง
อืม
ตะกี้มีแต่ชุดหนึ่ง40,000
อืม มี100,000บ่ 110,000บ่
100,000 เครื่องของมันแพงบ่ติเขาดอก
อืม
เดี๋ยวนี้สุดละแสนเดี๋ยวนี้
นี่มันเฟ้อเด้อ
เด้อ
เสื่อม
อืมกิน กูแล้วยังกินจีน
หากินไก่
เห็นนะ
แผลผู้สาวแหนตีนไก่
อืม กินกันเลยสามคน
อืม กินหลายคนมันแซ่บหยาดกันกิน
ใช่พักหน่อยคนเนาะ
แม่น จะกินผักแหละ
ไอ้ดอนมันดีมันมากินตอน
อืมอืม
ใส่ตอน
มักกินตอนนี้นะ
อ
อืมื
ม
แซ่บเนาะ
อืม
เอาละ อืม
สามสาวพากินพาสัว
อืม
ไอ้บิ๊กก็ไอ้เป่ายังเขาบ่ได้มักได้เลย
แม่น
ไอ้บิ๊กแห้งแล้วแน่นอนระวัง
อืมบ่มัก
ชี้กินจับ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 
ไอ้ที่กินได้อยู่แต่บ่มักคือกัน
บ่ง่วงเขาบ่ทันมาง่าย
จักหน่อยเฮาก็บ่เหงาหรอกทุกคนจักหน่อยสิได้ยินเสียงเจ๊ขาว
อืม
เพราะว่า everyone everything เพิ่น
ที่ขาวสิมาเลย
มาก่อน วันที่25
แม่น
เอื้อยให้เราพักโดนขนาดเนาะ
อืม
น้องที่บ่ทันได้พักว่ะ
อืม
<laughs> บ่เป็นหยังดอก แบบมันได้
มื้อนี้อากาศดีเลย
อืม
เดี๋ยวเราเขาจะถามว่าเอ้าเจ้าเขาคือบ่เมื่อเวียงนำบ่แม่นหยังเหรอ เพิ่นเมื่ออุบลแล้วจะเปลี่ยนเที่ยวกันเด้ ตับกัน
ราคาเวียกแน่แล้วก็เมื่อ เคลียร์เวียกเรา
เจ๊จะมักกิน มันค่าเบียร์เจ๊ขาวเบียร์เพิ่นได้เพราะว่าน้องเราปิดแต่เฮาบ่มีไผเบิ่งหาเด้
บ่มีคนปิ้งไก่
แม่น
เดี๋ยวสิมาดอก
เดี๋ยวก็เห็นเพิ่นดอก อีกมื้ออื่นมื้อสองมื้อก็เห็นเพิ่น
มีกระเวลแล้ว
อืม
มีคนเห็ดกินแล้ว
แม่น
มีคนเฮ็ดกินให้จังหน่อยอยากใส่ผักหั้นนะ
อืม
ข้อยก็ว่าคือเจ้าอยู่ซะลิง
อืม แซ่บแซ่บ
อืม ดูเอากระปูแล้วบ่เออหลอดเอาล่ะมัน
แล้วแหละ ข่อยอันล่ะ กลัวเด็กน้อยสิมาก็เจ้าอยู่อันนั้นเด้อ
มื้อนี้ไอ้เป้าฮับเป็นพ่อเลี้ยงเนาะมื้อนี้
อืมจะไปหาเด็กๆให้
อืม
เพราะว่า ไปจี้ผมแล้วก็ไปล้างรถ
อืม
เพิ่นสิลึงแล้วบัดนี้เพิ่นอยากให้ไปหับเลยแหละเพราะว่าเพิ่นได้อยู่กับเอน่าอย่างเดียว
อืม เพิ่นไม่หมู่เด้ ร้านจะบ่ซื้ออันนั้น
แม่นเซาเอน่า
ร้านสดหนา
มีแหงเนาะ
อืม
บัดนี้วันด้าหันคนหลินนำแน่คันเอื้อยเพิ่นหันคันซาแต่เอื้อยเพิ่นผู้เดียวเอื้อยเพิ่นก็อยากหลินแต่กับเอล่าอิหยังหันนี่เห็นบ่
แม่น
เพิ่นก็บ่หลินกับวันหน้าอิหยัง
บ่เล่นกับน้องคันเพิ่นบ่มีหมู่อีหลีเพิ่นจังเล่นกับน้องนี่ตา เล่นแล้วก็บ่ถือกันแล้วบัดนี้ก็แล้ว
บ่ถือกันผิดกัน
อืม
คราวหนึ่งก็ดีกันอีก
เมื่อวานนี่ ขี่ยนต์หายัง
อืม
บอกหานิตาจะสุดทะนิดตุ้ยนิดตุ้ย
อืม
ตาตุ้ยเนาะเฮาบ่เล่นน้ำน้อยเนาะเพิ่นว่า
อืม
เฮาบ่เล่นกับนิตาเนาะเพิ่นบอกว่า
เพิ่นเห็นข่อยย้านเพิ่นสิไปหาความได้ว่าเพิ่นสิไปปอบหั้นนะ
อืมสิไปหาสลิง
อ้ายสลิง ก็บ่
เพิ่นหัน
เห็นว่าเพิ่นนอนน้ำข่อยอยู่ห้องเพิ่นไปหมอด
เขาหายเพิ่น
เพิ่นหัน
ไฟแล้วเพิ่นไปเปิดไฟ
เพิ่นม่วนอยู่เพิ่นค่ะ
หั้นแหละม่วนม่วน อยู่ในห้องเพิ่นเปิด
ถ้าดิงขนาดเรื่องอยู่วันน่ะหาม่วนเซ้
มวนมันนะห้องให้
ย อืม
อยากให้มันลุก
แบบเพิ่นดีใจนะแบบคล้ายๆมันคิดว่าของเล่นมันติแบบมันม่วนเนาะ
ตึกตึกแล้วก็ม่วนขนาด
ผู้ใหญ่ยังอยากนะ
อืม
อืม
เอาที่เสียบบ่เขาจะเอาผักอะไรลง
อืม
เอาขึ้นนักว่าตอนนั้นว่า
อ๋อกี่ก็ปล่อยเนาะ
มานะเอาอีกน้อยหน่าเดี๋ยวนะ
เอาเดี๋ยวไปไทยต่อบ่
อืมจะรอจังทายจะรอจังจบเดี๋ยวค่ะ
เขียบใส่ผิด
พิธีกร ทายมันยากๆขอซ้อนอย่างนี้
อันนี้ถึงเสย
เอาสุดท้ายเอง
กระถึง
บวงอันนี้คักๆให้กินแซ่บ
แม่
นอนสิมา
มันกวางดี
เขาบอกให้เก็บหยังก็เก็บแหละ บอกว่าอยากได้หยังเลือกเอาโลด
มื้ออื่นไปหาอุสุดก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปไสกินข้าวอยู่ไสบ่
อืม
<coughs> เออถามแล้วว่าอยากกินหยังบ่
พาเราไปกินอันนั้นตื้อกระปุ่นเจียวขิงหั่นโอ้กระปุ่นอันนั้นเครื่องในหรือว่าเจียวขิงก็ได้
ถามแล้วว่าสิกินเฟอบ่หรือสิกินข้าวปุ้นเนาะ
อืม มึงถามเรา ໃຫ້ລາວພັກຜ່ອນກ່ອນຊະນະ ແມ່ນ ແລ້ວຕື່ນມາຈະຊວນ.
ບໍ່ແລ້ວມາ ກໍໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າເຊົ້ານີ້ ແລ້ວກໍພັກບັດນີ້.
ເບບ ເບບລືມກະເປົາກັບເສື້ອ.
ເບບກໍມາ ເອົາວະ ຄືເອີ້ນບີນຳແຕ່ຫົວກວ່າ.
ເອີ້ນໄດ້ໄວບໍ່?
ບີຊິ
ບີ.
ເກັບເສື້ອສີຂາວ ເຊັດໂຈນເດີ.
ເທົ່າໃດ?
ຫ່ວຍ ຫຼາຍແສນຢູ່ດອກ.
ເດີ
ຫາແລ້ວຊິຖາມເອົາເລີຍ.
ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້
ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍຊິວ່າ ເນາະ.
ເພິ່ນຄື
ເພິ່ນຊິຮູ້ວ່າດອກໄອ້ດອນ. ໃສ່ໄດ້ຫຼາຍດອກຜັກສະລິງ. ເອີ
ຜັກເບິດແລ້ວ ລາວຢ້ານຜັກເບິດ.
ເຮົາກໍເອົານັ້ນ ໄອ້ດອນເພິ່ນບໍ່ປານໃດນະ ເພິ່ນກິນຕອນຍັງວ່າ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເນັ້ນຕອນ.
ກິນແຕ່ຕອນ.
ສາວອັດກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂອເຄ.
ຢຸດກ່ອນບໍ່ບັດນີ້ແມ່?
ຈົບເລີຍນະ.
ເອົາ ຈົບກໍຈົບຊະ ເອົາ.
ເອົາ ດຽວເຮົາຊິຂໍຕົວໄປກິນກ່ອນ ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້. ຝາກ
ຈະໄດ້ກໍຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງນິຕ້າແດ່ເດີ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ແລ້ວກໍທີ່ສຳຄັນ ກົດ Super Thanks ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ນ້ອງ ໂອ້ ໃຫ້ແມ່ນ້ອງນິຕ້າເດີທຸກຄົນ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ.
ໃຫ້ນ້ອງດອນ.